สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Podcast ปั้นแบรนด์ปังครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณสร้างธุรกิจ สร้างแบรนด์และพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าสินค้าหรือบริการหรือธุรกิจของคุณเองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมเวลามีคนมาถามว่าแบรนด์เราเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เรากลับตอบได้อย่างไม่ชัดเจน ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่นะครับ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าซีรีส์การสร้างแบรนด์นี้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ส่วนที่สำคัญที่สุดก่อน ก่อนที่จะไปคิดโลโก้ หรือว่าก่อนที่จะไปยิง ad วันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องของ DNA ของแบรนด์คุณครับ สรุปแล้วคุณคือใคร คำว่า DNA ของแบรนด์นะครับอาจจะฟังดูยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแก่นหรือว่าคือตัวตนของเราครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแบรนด์ของคุณเป็นคนเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบไหน มีนิสัยยังไง มีความเชื่อแบบไหน และมีเป้าหมายชีวิตอย่างไร การที่เราไม่รู้ว่า DNA ของแบรนด์เราคืออะไรนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราสร้างตึกบนรากฐานที่ไม่มั่นคงครับ วันหนึ่งก็อาจจะทำให้ล้มลงมาได้ง่าย ๆ หรือแย่กว่านั้นครับ เราอาจจะสร้างตึกที่ไม่น่าสนใจครับ ที่เหมือนกับทุกคนไปหมด DNA ของแบรนด์ที่ชัดเจนครับ จะเป็นเข็มทิศให้กับเราครับในทุกๆการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างคนครับ การผลิตสินค้า การสื่อสารแบรนด์ออกไป ดังนั้นครับก่อนที่เราจะวาดภาพแบรนด์ออกมานะครับ เราต้องรู้จักตัวตนของเราก่อน แล้ว DNA ของแบรนด์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะสรุปมาเป็น 3 เสาหลักให้เข้าใจง่ายๆครับ เสาหลักที่ 1 ก็คือ vision ครับ หรือวิสัยทัศน์ของแบรนด์ครับ vision ก็คือภาพอนาคตที่เราอยากเห็นครับ เป็นเป้าหมายสูงสุดที่แบรนด์ของเราอยากจะสร้างให้เกิดขึ้นบนโลกนี้ มันคือ why ครับ มันคือทำไมเราต้องสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาทำไมเราต้องตื่นมาทำเรื่องนี้ทุกวันด้วย ขอยกตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยแล้วกันนะครับ vision ของบริษัทเทสลานะครับ ไม่ใช่การขายรถยนต์ไฟฟ้าครับ แต่คือการเร่งการเปลี่ยนผ่านของโลกไปสู่พลังงานที่ยั่งยืนมากขึ้น เห็นไหมครับ พอ vision เรายิ่งใหญ่พอนะครับ มันจะดึงดูดคนเก่งๆครับให้อยากมาทำงานกับเรา แล้วก็ดึงดูดลูกค้าที่เชื่อในสิ่งเดียวกันเข้ามาด้วยครับ เสาหลักที่ 2 ครับ mission ครับ หรือว่าพันธกิจ ถ้า vision เราคืออนาคตนะครับ หรือว่าคือ why mission ก็คือปัจจุบันครับ หรือว่าคือ what กับ how มันคือสิ่งที่เราทำในวันนี้ครับ เพื่อที่จะเดินไปสู่ vision ที่เราตั้งไว้ ถ้ากลับไปที่เทสลานะครับ mission ของเขาก็คือการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมครับ ให้คนทั่วโลกเนี่ยอยากซื้อ vision คือภาพฝันที่ยิ่งใหญ่ครับ mission คือแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ เสาหลักที่ 3 ครับ Core Value หรือว่าคุณค่าองค์กร หรือบางคนเรียกค่านิยมขององค์กร นี่คือส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในยุคนี้ครับ Core Value ก็คือกฎเหล็ก หรือว่าหลักการที่เรายึดมั่นในการทำธุรกิจ เป็นนิสัยประจำตัวของแบรนด์เราครับ เอาไว้สร้างวัฒนธรรมองค์กรครับ แล้วก็สื่อสารให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าเป้าหมายหลักขององค์กรเนี่ยจริง ๆ คืออะไร ตัวอย่างเช่น ถ้า value ของเราคือความซื่อสัตย์เราก็จะไม่โฆษณาเกินจริงครับ แม้ว่ามันจะทำให้เราขายดีก็ตาม ถ้า value ของเราคือนวัตกรรมครับ เราก็จะไม่อยู่กับที่ครับ เราจะหาทางพัฒนาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา หรือว่าถ้า value ของเราคือการใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ เราก็จะพยายามลดขยะ และพยายามหากระบวนการผลิตที่รักโลกมากที่สุด value ไม่จำเป็นต้องสวยหรูครับ ไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ครับ แต่ว่าต้องชัดเจนแล้วก็ของจริงครับ เข้าสู่ part ที่ 3 นะครับ เมื่อเรามี 3 เสาหลักเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วจะทำไงให้แบรนด์ของเรานะครับ โดดเด่นขึ้นมาครับ ก็ง่ายๆครับ เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องนะครับ แต่ขอให้มี 1 เรื่องครับที่เรามีความโดดเด่น อย่างเช่นนะครับ เราเป็นแบรนด์ที่บริการได้รวดเร็วมากที่สุดหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแบรนด์ที่บริการได้อบอุ่นราวกับเป็นเพื่อนกับลูกค้าหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแบรนด์ที่รักโลกมากใช้วัสดุรีไซเคิล 100% หรือเปล่า การหาจุดเด่นจุดขายของแบรนด์เรานะครับ ก็ลองสังเกตดูว่าอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น แล้วลูกค้าก็ได้ประโยชน์จากจุดนี้ด้วย เราก็ชูจุดนั้นขึ้นมาครับ สุดท้ายครับ ฟัง Podcast นี้จบแล้วนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเริ่มสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของสินค้าหรือว่าแบรนด์บุคคลนะครับ ก็ลองร่าง DNA ของแบรนด์ขึ้นมาดูนะครับ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน เป้าหมายของแบรนด์หรือ vision ในอีก 3 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้า แบรนด์เราจะอยู่ที่จุดไหน แล้วภารกิจหลักที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ย เราต้องทำอะไร และสุดท้ายครับ จุดเด่นของเราหรือแบรนด์เราเนี่ยคืออะไร คำ3คำที่บ่งบอกตัวเราได้เนี่ยคือคำว่าอะไร การนั่งหาคำตอบเหล่านี้นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่มันเป็นการวางเสาเข็มที่แข็งแรงให้กับโครงสร้างตึกสูงของเรา และที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แค่สำหรับการสร้างแบรนด์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ใช้กับการสร้าง personal branding ได้อีกด้วย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Podcast ปั้นแบรนด์ปังไปด้วยนะครับ เพราะว่า EP ที่ 2 นะครับ เราจะคุยกันว่าทำยังไงให้โลโก้เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่รูปภาพครับ แต่จะเป็นการสื่อสารที่สร้างความน่าจดจำให้กับแบรนด์ของเรา แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ